เมื่อช่วงเย็นวานนี้ค่ะ ที่วัดทุ่งแย้ตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ วัดที่ปรากฏเป็นข่าวเนี่ยพบว่าชาวบ้านและพระสงฆ์ต่างจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์ดังนี้นะคะด้านนายธีระทวนะศาสนพิธีกรวัดทุ่งแย้กล่าวว่าภาพที่หลุดในโซเชียลนั้นมี สองถึงสาม วันแล้วซึ่งตนเนี่ยก็ได้ดูภาพแล้วยืนยันว่าพระสงฆ์ที่อยู่ในภาพคือพระครูประหลัดมงคลอุตโมหรือหลวงกั้งค่ะซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสด้วย
ค่ะ อืม อ้าว เป็นอดีตเจ้าอาวาสด้วย
ใช่ท่านก็ได้บอกว่าหลวงกั้งเนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยเหมาะสมอยู่แล้ว
ค่ะ
คือทุกคนเนี่ยรู้ดีเลยอืมมีพฤติกรรมที่มั่วสุมกับวัยรุ่นหลายรายเข้าเข้าออกออกกุฏิอยู่ตลอดทั้งวันเลย
อืม ค่ะ
รวมทั้งการบริหารงานของวัดก็ไม่โปร่งใสหลายเรื่องจนชาวบ้านเนี่ยเอือมระอาเลยค่ะ
โอ้โฮ นี่เป็นคำบอกเล่าจากศาสนาพิธีกรของวัดเลยนะ เขายืนยันว่ามีพฤติกรรมแบบนี้เลยอะ
ใช่ค่ะนอกจากนี้นะชาวบ้านเคยร้องเจ้าคณะจังหวัดให้มีการตรวจสอบแล้วแต่เรื่องก็เงียบไปจนกระทั่งชาวบ้านรวมตัวกดดันจนมีการแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดรูปใหม่มาบริหารงานวัดอีกทีซึ่งก็มีข้อสรุปให้ว่าเป็นพระอรุณเปมะกะโรค่ะรักษาการเจ้าอาวาสวัดทุ่งแย้ส่วนหลวงกั้งก็เป็นพระลูกวัดธรรมดา
อืมค่ะ
อืมทีนี้นางขวัญใจอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีค่ะชาวบ้านก็เล่าเพิ่มเติมนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเห็นมีวัยรุ่นชายหลายคนเลยเข้าออกกุฏิของหลวงกั้งอดีตเจ้าอาวาสวัดตลอดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนบางวันเนี่ยอยู่กันเกินสิบคนเลยซึ่งชาวบ้านก็เห็นจนชินตาแล้ว
โอ้โฮ มันชินตาแล้วเหรอ โอ้โฮ
อืม
สิบ คนมันไม่น้อยนะคุณผู้ชม แล้วเข้าออกสบาย
ดู
ๆ อย่างงี้เลยเหรอ
แปลกๆไหม
เออ แล้วแบบทำไมไม่มีการตรวจสอบอะไรยังไงอะ
อืมแต่จะมีพฤติกรรมตามภาพที่หลุดออกมาไหมเนี่ยไม่ยืนยันเพราะว่าไม่เห็น
ค่ะ เออ
อืมส่วนภาพที่หลุดเนี่ยก็ยืนยันว่าใช่หลวงกั้งแน่นอนเลย
อืม ค่ะ
อืมทั้งนี้นะคะที่กุฏิหลวงกั้งพบว่าปิดประตูหน้าต่างเงียบเลยเมื่อสอบถามพระลูกวัดก็ทราบว่าหลวงกั้งเนี่ยไปรับกิจนิมนต์นอกวัดตั้งแต่เช้าแล้ว
อ้าว